วันนี้จะมารีวิวมาม่านะคะที่ขายในประเทศอังกฤษนะคะ แต่เป็น number one in Japan นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในว่าเขาทำขายเหมือนบ้านเราไหม เขามีอะไรข้างในยังไงนะคะ มันชื่อว่า Beef Sukiyaki นะคะ เป็นที่หนึ่งของญี่ปุ่นแต่มีขายที่ในห้างอังกฤษนะคะ นี่นะคะ ข้างบนเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาข้างในแท้ๆอันนี้คือเปิดไว้แล้วนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้เลยค่ะ กิกกี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร คือเขาเท ผงเครื่องปรุงทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วค่ะ มีอะไรบ้าง มีแครอท มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีผงเครื่องปรุงต่างๆ นานานะคะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำกันแล้วมาดูว่าตอนสุกจะเป็นยังไงนะคะ แดงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสุกี้ญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสีดำหรือเปล่าคะไม่เคยกินนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกินสุกี้ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเป็นสีดำนะคะ เม้นบอกกันหน่อยนะคะ แต่ส่วนมากเคยกินแต่สุกี้ยากี้ที่เป็นของคนจีนที่เป็นคนไทยทำเนาะเขาก็จะเป็นน้ำสุกี้แบบนั้น แต่อันนี้คือน้ำสุกี้สไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคนเป็นประมาณนี้เดี๋ยวดูรสชาติกัน นี่นะคะ ผักเผือกก็จะเป็นประมาณนี้ น้ำก็จะออกแนวข้นๆนิดนึงนะคะทุกคนดูหนืดๆข้นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ หอมมาก หอมมาก ออกหวานๆค่ะเพื่อนๆ ออกหวานๆ ออกแนวซอสเทริยากิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ออกหวานๆ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองไปหาทานกันดูนะคะ บอกเลยอร่อยจริง อร่อยค่ะ Cup Noodle Beef sukiyaki นะคะ Number one in Japan วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ มารีวิวมาม่าที่ประเทศอังกฤษแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ